นกแก้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา หัวกระเซิงเลยเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้อาบน้ำก็ลองดู จะมาไงเมาส์มอย
เดี๋ยวเรียนบ้านเดี๋ยว
ฮัลโหลเป็นไงมั่ง
อ่างใครเนี่ยปิดไว้
ฮัลโหลเป็นไงมั่ง หัวกระเซิงเลย ดูสิหัวกระเซิงแล้วเขาจะไปอ่านคอมเมนต์ตรงไหนเลยนกแก้ว ไม่มีใครมาดูเลย เอา ทำไงอ่ะ โลโล โล อะไรอ่ะไปไม่ได้เลย กลับหัวกลับหางหรือเปล่า ฮัลโหล คุณต้องการ ไม่ใช่ นกแก้ว ทำไมไม่มีใครดูล่ะ
เอาวันนี้ปิดตู้ชี เอานี่
ทดลองดู <laughs> โอ้ยสวัสดีค่ะพี่ลาวันยายลองดูดูหน้าดิ กระเซิงเลยนะเนี่ย หน้ายายกระเซิงเลยเดี๋ยวยายลองดูเนาะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวยายก็
เมื่อเช้านี้อะไรจะทำ เนี่ยค่ะจะทำแบบเนี้ย
จะมาไลฟ์สดคุยกับ พวกพี่ๆน้องๆป้าๆเนาะ
มันก็คือแบบเนี้ย
ยายลองดู ยายยังไม่เคยเพิ่งทำได้ไงก็ดีใจ โอ้ย เป็นไงมั่งพี่ลาวัน ไลฟ์อยู่หรือเปล่า
ไม่มีแล้ว
ไหนหมดยายจะลงแล้วเด้อพี่ลาวันยายจะไปป้อนข้าวหลานเห็นไหมน่ะสองคน
โชคที่ขายไม่มีแล้ว จะไม่กลับบ้านแล้วค่ะ
เนี่ย ยายไปป้อนข้าวหลานก่อนนะ
ต้องกลับแล้วค่ะ
ไม่มีใครมางั้น
พี่ก็
แค่นี้ก่อนเนาะพี่ลาวันเนาะเดี๋ยวยายมาใหม่นะ
กลับ
สวัสดีค่ะ ลอง
ค่ะ